เป๊ปพร้อมพักโรดี้หากเจ้าตัวต้องการเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาบอกว่าเขาอยากจะให้โรดี้ได้พักเหมือนกันถ้าเกิดว่าโรดี้เนี่ยต้องการนะครับปีนี้ครับต้องบอกว่าซิตี้เนี่ยใช้งานโรดี้มาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ทุกเกมที่โรดี้ลงสนามเนี่ยพวกเขาไม่แพ้มาแล้ว 66 เกมนะครับ 66 เกมนี่ก็ 2 ปีนะฮะ 2 ปีเนี่ยโรดี้ลงสนามให้ซิตี้เนี่ยซิตี้ไม่เคยแพ้เลยครับซิตี้ปีนี้ก็แพ้ไปเยอะแต่ส่วนใหญ่แพ้ในเกมที่โรดี้อาจจะเจ็บหรือว่าโดนโทษแบนนะฮะซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าโอ้โหเป๊ปใช้โรดี้หนักขนาดนี้เนี่ยนักเตะร่างกายจะไหวเหรอซึ่งเป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับเขามาแล้วว่าถ้าเขาต้องการพักให้บอกได้เลยซึ่งผมพร้อมจะให้เขาพักอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยโรดี้ไม่เคยขอพักผมคิดว่าบางเกมที่เขาเหนื่อยเนี่ยแต่เขายิ่งเล่นยิ่งดีไม่ได้มีความเหนื่อยแล้วก็วิ่งมากขึ้นในครึ่งหลังด้วยแล้วก็เล่นได้แน่นอนขึ้นในครึ่งหลังอีกมันเป็นเรื่องของการใช้พลังใจมากกว่าพลังกายการเล่นทุก3วันเนี่ยโรดี้เหนื่อยแน่ๆแต่โรดี้เนี่ยเขากระหายและเขาอยากจะลงเล่นในทุกๆเกมให้กับเราเป๊ปบอกว่าณตอนนี้ก็ต้องรักษาสภาพทีมครับรักษาความสมดุลในการ rotation ซึ่งเขาบอกเลยว่าดูสถิติที่โรดี้ลงแล้วซิตี้ไม่เคยแพ้เนี่ยเป๊ปก็แอบอึ้งเหมือนกันเพราะว่าเป๊ปก็ไม่ได้นับแต่เป๊ปบอกว่านักเตะคนอื่นเนี่ยก็สามารถเล่นแทนได้ถ้าเกิดว่าโรดี้ล้าเนี่ยให้แจ้งได้เลยเขาก็พร้อมจะพักเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะล้าแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโดนพักเช่นเดียวกันดังนั้นเป๊ปบอกว่าไม่ซีเรียสเรื่องของสถิติที่ไม่มีโรดี้แล้วทีมอาจจะไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่าการบริหารจัดการการดูแลผู้เล่นทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าดังนั้นบางเกมผมอาจจะอยากพักกองหน้าบางเกมอยากจะพักเซนเตอร์แบ็กบางเกมก็อยากจะพักกองกลางดังนั้นเนี่ยไม่ว่าตำแหน่งไหนที่เรามีตัวเลือกอื่นเราก็พร้อมจะพักทุกคนแต่บางเกมที่เราไม่มีตัวเลือกนักเตะเหล่านี้ก็ต้องลงสนามแบกร่างกายพอสมควรดังนั้นเป๊ปบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาครับแม้ว่าโรดี้จะสร้างสถิติลงแล้วซิตี้ไม่แพ้กันเกือบ70เกมแล้วเป๊ปบอกว่าก็อยู่ที่สถิติไม่เขาไม่ได้สนใจครับเขาขอแค่ว่านักเตะสมบูรณ์แล้วก็ถ้าอยากจะพักให้แจ้งเขาเลยเขาพร้อมพักเต็มที่นะฮะก็ต้องรอดูว่าเป๊ปจะพักโรดี้จริงหรือไม่หรือหลังจากนี้โรดี้จะลงทุกเกมก็ต้องรอดูกันต่อเพราะว่าซิตี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางการป้องกันทั้ง3แชมป์นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ